สวัสดีครับ สวัสดีชัน Channel ครับผม สวัสดีกันตอนสายครับ ฝนตกครับเพิ่งจะแวะมาถึง 10 โมง 10 โมงครึ่งกับ 11 โมงครับ เดินลงมาจากบนเอาของไปเก็บครับ ผมเพิ่งจะแบกพัดลมขึ้นไปได้2ตัวมี17ตัว ขนพัดลมก่อนวันนี้ เที่ยวที่2ครับ5ตัว เหลือ12มาก็ไม่มีกุญแจแล้วครับน่าจะทำได้ บางห้อง บางห้องก็ ห้องนี้จะได้หรือเปล่าไม่รู้ ห้องนี้ไม่ได้ก็น่าจะ กินกับปลั๊กชุดนี้เดินย้อน จะสวยหรือเปล่าไม่รู้ คือ บล็อกมันอยู่บนฝ้าหมดเลย ต้องติดพัดลมตรงนี้ หรือเขาจะติดตรงนี้ มันขาวหมดมองไม่เห็นเลย5ตัวเหลือ12ครับ4 3 12 4เที่ยว ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยฝนตกน้ำขัง เดี๋ยวเขาจะเปิด สิ้นเดือนโอ้เดินแค่นี้หอบแล้ว2รอบ มาฝนตกฝนออกจากบ้านมา9 โมงกว่า มาถึงนี่10 โมงครึ่ง 10 โมง 40วันนี้น่าจะ 11 โมง 20 นาที 5 โมง 20แล้ว เปียกไปหมดเลยฝน น้ำไหล น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับที่เริ่มงานแต่วันนี้คง น้ำคราบน้ำ ของก็ไม่มีมีท่ออยู่2เส้น4เที่ยว เที่ยวละ3ตัว ไปลุย ครบแล้วครับ17ตัว เดินลงฟังไม่ได้หนีไฟ ไปดูลุงยินหน่อย แล้วก็ขนอุปกรณ์สายไฟขึ้นมาอีกรอบนึงครับ โอ้โห สาม หอบเลยเหงื่อแตก โอ้ย เหงื่อแตกซิกเลยขาอ่อนเลย
อ๋อแน่นอน
โอ้โห
ถ้าเจอข้างในเนี่ย
สี่เที่ยวห้าเที่ยว
เจอแค่ยกเข้าไปเนี่ยจุกละ ถ้าเดินทุกวันก็ว่าไปอย่าง
เออ
อันนี้นานๆจะเอทักที
เดินอย่างนี้สักเดือนหนึ่งน้ำหนักนี่ลดหวบเลย น้ำหนักขึ้นเป็น10 กิโล
เหรอ
ผมอะ ครับก็เที่ยงแล้วเนาะ ตอนนี้ขนของเพิ่งจะขึ้นมาเสร็จ จะรอเจ๊เขาหรือเปล่าไม่รู้ หลังทั้งบ้าน แดดก็ออกพอดีครับโอ้ขนของก็สี่เที่ยวเหงื่อแตกซกเลย มันไม่มีกุญแจเปิดห้องครับมีห้องเดียวเนี่ยที่เก็บดอกกุญแจไว้ ขนพัดลมขึ้นมา17ชุดครับ17ตัวแล้วก็ขนอุปกรณ์มีแค่นี้แต่ เข้าห้องไม่ได้มันก็เท่าเดิมครับจะทำห้องนี้ก็เดี๋ยว ห้องนี้ยังไม่รู้ตำแหน่งว่าเขาจะติดตรงนี้ หรือเขาจะติดตรงไหน แต่ที่แน่ๆหัวนอนก็น่าจะอยู่แถบนี้แหละ คงจะติดนี่แหละ แต่ก็ต้องดูอีกทีนึงว่ามันจะใช่หรือเปล่า ห้องอื่นนะรู้แล้วตำแหน่งว่าติดตรงไหน แต่มันติดที่ว่าเราเข้าห้องไม่ได้ ลุงยินทำประปาก็กลับแล้วเที่ยงแกต่อน้ำต่อไฟเสร็จแล้ว แกต่อน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวว่าจะรอหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยว แกดู พัดลมก่อน เป็นพัดลมติดผนังครับโคจรติดผนัง ว่าจะทิ้งทรงสว่านไว้นี่ เพราะว่าเอาของขึ้นมาแล้วก็ล็อกห้องไว้เหมือนเดิม ก็ยังไง ว่ากันอีกทีหนึ่ง พัดลมหน้าไหนเนี่ย เย็บมัดไม่หมดตัว 6 นิ้ว ธรรมดาไม่มีรีโมท ยี่ห้อขาว เอ๊ะ มีหรือเปล่ารีโมท ไม่มี เหนื่อย แจ่ม มีผ้าคลุม เดี๋ยว น่าจะกลับเลย ดีกว่า เปิดห้องไม่ได้ ถ้ามาก่อนเขาจะมาก็บ่ายโมง เดี๋ยวฝนตกก็ ผมต้องลุยฝนกลับอีก ไม่ไหว กลับก่อนดีกว่า ไม่ขี้เกียจวิ่งไปโรงงานนิดนึงครับ ไป เดี๋ยว บ่าย 2 โมงครับ แบนกลับมาถึงบ้านแล้ว ตอนนี้เข็นรถครับ กำลังจะไปกรอกน้ำ เด็กเกเรียน
ฝนตกไม่ได้ไป
ไม่มีแดดเปรี้ยงๆฝนตก
ก็ฝนตกไงตอนเช้า
กลับมาถึงบ้านกรอกน้ำก่อนค่อยครับ ร้อนแดดเปรี้ยงเลย ความแดด กลับมาแล้วครับกรอกน้ำเอาน้ำไปลงที่เรือไปแล้วก็เอารถเข้ามาจอดบ้านพ่อเดินกลับที่เรือเหมือนเดิมครับ โอ้แดด แดดไม่อยากจะพากเลย เช้าแล้วฝนตกกัน8:30เลย เย็นนี้บ่ายนี้น่าจะมีอีกครับ ดูพยากรณ์อากาศแล้วน่าจะยาว น่าจะยาวยาวยาว น้ำก็ ฝนตกเมื่อเช้าน้ำก็ขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ประมาณ 3-4 เซนโน่นเป็ดสบายเลย ไงน้ำลุ่มๆ วิ่งเยอะ ยุบยับยุบยับเลย ก็นั่งอยู่หน้าบ้านครับเป ผ้าใบ นอนชม ผ้าใบชมทะเลชมน้ำครับหลังบ้านมันร้อนครับ เลยหน้าบ้านมีหน่อยมีลมหน่อยครับ ตอนช่วงเช้าถ้าไปทำงานก็หลังบ้านช่วงบ่ายมาหน้าบ้าน เต่า โยนกระหล่ำปีให้มันครับ จะกินหรือเปล่า กิน กินกระหล่ำปีแล้ว หิวจัดครับไม่มีผักบุ้งกิน ยังกินอยู่โยนผักกาดขาวให้ทีนี้กระหล่ำปีหมดแล้ว ออกมา นี่มาแล้ว ไม่ไปไหนครับน้ำท่วมก็ไม่ออกไปที่อื่นครับ อยู่แถวนี้แหละวนเวียนอยู่ใต้ถุนบ้าน อ่ะไม่ขึ้นมาละ อาทิตย์
ไม่ได้แวะไปตรงรถ
ไม่ตามกินเลยเว้ยเฮ้ย เอาใหม่ เอามาใกล้ๆ น้ำขิงแค่ขัดขามาให้มันกินอีกนะแล้ว มันมาแล้วนี่ ไปแล้วประกาศขาไปแล้วไม่ตาม เช้าของอีกวันครับผม ก็กำลังเดินไปเอารถครับผมเช้าวันนี้ไม่มีฝนครับ น่าจะแดดไม่งั้นก็ช่วงบ่ายครับช่วงบ่ายช่วงเย็นนะท้องฟ้าปลอดโปร่งเลยมีเมฆนิดนึงก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็จะได้ปิดคลิปก่อนครับผมตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับไว้เจอกันคลิปต่อไปพี่ต่อไปครับโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ